เป็นเด็กหน่อยมันแล่น
这上去
ไปนั่งอันนั้นน่ะบ่อยากถ่ายบ่ถ่าย
上来容易，下去难啊。
反反过来，你要反过来。
一样的，这样好下去反的。
哪些哪样好？
就这样。
这样好吗？
ปลาลุงแล้วบ่
เด้นั่งเอ้ย
บ่ย่าใส่
不福利。来了。
โอ้จับภาพบรรยากาศงามๆฮัลโหลดาวเด้ได้ลงเลยเด้อนรกอะได้สวรรค์เลยบ่ล่ะนั่นสวรรค์นะไปกินใช่เลยนั่งอันนั้นไปเลย
สิ่งกลับขึ้นอีกวันนี้
โอ้ยโกขึ้น
นี่พี่หนามาอันนั้นเด็ดยืดไปไปรอยืดน้ำลายไปรอน้ำงามในภาพนี่ใครจะเข่าเข่ารถไปเข่าอืมอืมมันงามไปอยู่ตอนไหนกันถ่ายตอนนั้นรถเอาลูกดีเด็ดยังบ่แห้งกับนี่นะ
เอิ้นอายนี่ไว้มาเร็วไหมเอิ้นอายไว้มาเร็วไหมเขาทำเขาทำไหมโอ้เห็นบ่
อืม ว้าวรบกวนถ่ายค่ะผู้บ่าวถ่ายรูปให้แน่ได้บ่
แขกว่าไล่สุดที่ตอนย่าง ว้าวที่
วัดเชียงควน แม่นวัดเชียงควน อืมพระพุทธรูปเก่า
เอามาเบิ่ง
ตาธิราช
เป็นผู้บูรณะ เป็นผู้บูรณะอันทาดหลวง
เนี่ย เพิ่นเลยเฮ็ด สถาธิราช
เข้าไปกล้าปะ เข้าไปได้เหรอ
นี่แม่นวัดอ่า พระเจ้าไสยศรีธาธิราช อืม เขาเฮ็ดนี่ นกไปแล้วจากปล่อย ไปใช้ เรื่องนี้นี่นี่ ไปใส่
ดอกคูณคือบ่มีสีขาวนะมีแต่สีเหลือง
โอ้นังบ่เว้าเลยต้นคูนบ้านไหนมันสิสีขาว
พวกเอานางไปใช้
โอ้
เข้าวัดบ่อยากเข้าบ่เข้าตลาด
ว่าโอ้ทาหลวงเวียงจันทน์เลยนี่เด้อทาหลวงเวียงจันทน์ตาโอ้
เรื่องเรื่องยาวหันนอนเจ้าก็ขี่มาดงขี่ดงมันเหือคนออกมันยังไงมันออกนะจะละอายเจ้ามันที่แต่งงานเจ้ามาตาย
เดี๋ยวดูลงแล้วมา
นี่แม่นเอ่อพระธาตุหลวงเวียงจันทน์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์
หายแล้วแม่สองอันเจ้ากับ
เออ
เอามาสิหายให้ กับส้มนั่นโคตรจะได้
อืม Very good, very good.
ส้มไปหายลูก
Yeah.
You here, honey? Take right. Yeah. You make your mom cook our noodle.
คำมันโต
Bye.
คำ
โอ้อยู่เทิงบ่คำ
โจ้
โอ้
This one ทาดหลวง Like like now. Oh, you know the house beside my cousin
Yeah.
house? I asked her, she said they sell the, the land. It's a twenty thousand million baht.
Oh God.
Uh, no, twenty, twenty million baht.
Mm. It's a lot of money.
Yeah. twenty million baht, but not too much, around like a six hundred thousand Canadian dollars.
Are you sure six hundred thousand is not that much?
I know, but for here it's a lot. The provincial I live is they get up the Mekong another side of Mekong side. But where I live is the right side of Mekong River. Which is
Right.
The left is a Thai side. Right is the left. But but
สิขึ้นเทิงวะ
on the right side.
สิขึ้นเทิงวะไปซื้อ ticket ไหม
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นแล้วเนาะ
วิวสูงสุดอยู่ อยู่อัน ซูเวเนีย อยู่อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยัง ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ โอ้โห นี่มี ขายเครื่องขายของจังเนาะ ขึ้นสั้นถึงบาท มันเป็นบันไดมัน โซ่ จบสูงสุด นี่แม่นหอพระแก้วมรกต มา เบิ่งหอพระแก้วมรกต
เด็กเขาเขาจูดเรือที่เสาตัวเดียว
เออ
เรือที่เสาตัวเดียว
เสาบ่ใหม่เลยเสา
เรือที่เสาเดียวเด็กเขาเขาจูดเรือที่เสาตัวเดียว
นี่แม่นหอพระแก้วมรกต มา เบิ่งหอพระแก้วมรกตเออ
เรือที่เสาตัวเดียว
เสาบ่ใหม่เลยเสา
เรือที่เสาเดียว
เล็กก็ต้องตี เล็กติดเลย
ยังเหลือแต่เสาตัวนี้ เหลือแต่เสาตัวนี้
เสาตัวนี้แต่ละมุนหมด
การมุนหมด
เพิ่นเลยบ่เฮ็ดบ่
ตัวนี้ มาบูรณะแต่ว่าตัวนี้เสา
ตัวนี้คือบ่บูรณะ
เสาเก่า
เก่าแล้วเพิ่นบ่บู
หนึ่งสอง เฮ็ดที่ต่อ
หนึ่งสองสามขอยิ้มแบบนี้
มันเป็นที่
เอ้า ผู้นำระบาด